เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
หุบปากเมนูนี่นะ ปักปักปักซอยซอยซอยตำตำตำ
เออสิเฮ็ดปลาแดกบองแซ่บๆเด้อฝีมือยายท่ามีแต่กินได้สุเทือหั่นสุเทือมีแต่มามาแล้วก็ห่อไปกินกรุงเทพยามกินนี่แซ่บคักบ่ฮู้ว่าเฮ็ดจังได อุ้ยมาอีกแล้วแม่มาอีกแล้วอีหยังอะ
พี่ตุ๊กตาพี่ตุ๊กตา
อุ้ยสมหญิงจะกะจิโพดเลยเถาะก็ต้องห้องต้องแหกปากซุมื้อ อีหยัง อีหยังอะ
ทำไมตะโกนเรียกชื่อขนาดนี้ทำไมไม่ตอบ
สิเอาอีหยังไม่ฉันกำลังถ่ายแม่ทำปลาแดกบองนี่นะสมหญิงสิเอาอีหยัง
ฉันอยากได้กระโปรงสีแดงของฉันอ่ะแล้วก็เสื้อแดงอ่ะทำไมเธอไม่ตอบเลยอ่ะ
ดูพ่อเดินหนีเลย กระโปรงแดงน่ะก็อยู่ในตู้เสื้อแดง
เจออยู่ในตู้อยู่ในตู้ไหนมันก็หาไม่เจออยู่แล้วว่ากระโปรงแดงก็ได้ก็อยากได้กระโปรงแดงคนเราทำไมเธอไม่สนใจฉันอ่ะ
อยากใส่ชุดนั้นเหรอ
เออชื่อเลิกเรียกแค่ไหนก็ไม่ไม่ตอบเลยอ่ะมันน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
ลาลาใส่เสื้อเหนืองามแล้ว
แม่
มาซับปลาแดกซอยแม่นี่
เลี้ยงแม่
มาซับปลาแดก
เออแต่งชุดนี้แหละเออใส่ชุดสวยพอดี
ละชุดซับปลาแดก
นี่แม่แซ่บประแดกเบเฮ็ดเอียง
ให้ปลาแดกบอง
ประแดกบอง
ใช่เนี่ยที่เวลามาทีไรที่ห่อไปน่ะมันสำเร็จรูปอันนี้นี่แม่จะทำวิธีทำฉันก็เลยจะถ่ายไว้ไง
โอ้ยอีแม่ทำประแดกบองทำด้วยเฮ็ดได้สู้แน่เนาะ
เออมาช่วยแม่เลย
โอ้ยอีแม่
มามามาซับ
เมื่อกี้แม่สับไปหน่อยนึงแล้วเนี่ยมันเหลือนี่ไงอ่ะเธออยากซับน้ำแล้วก็หายาท่าอยู่น้ำ
ไปก่อน
อุ้ยงามหอม
ประแดกไม่ได้ใส
มาจากบ้านพุละ
มาพูละ
บอกว่า
ใครอ่ะใครอ่ะพูละใครอ่ะพูละเป็นญาติกับเป็นญาติเราหรือเปล่า
ภาษาอีสานอมตะบ้านพุนละหมายถึง
คนนามสกุลชื่ออะไร
เอามาแต่บ้านเรานั่นแหละ
เออ
เขาเรียกว่าบ้านเห่าไม่ใช่เหรอ
เอามาแต่บ้านพุนละหมายถึงเอามาแต่บ้านเรานู่นแหละ
เราสามารถพูดได้หลายครั้งนะบ้านค่อยบ้านข้าบ้านฉันบ้านเห่าแล้วก็บ้านพูละ
พอแล้ว
ทำอะไรต่อครับ
เอาใส่นี้
แม่ตอนทำมันก็เหม็นมากเลยอะทำไมตอนนี้มันหอมอะ
ก็มันเป็นปลาร้าแล้วไง
ไอ้ที่ทำกับแม่ครั้งที่แล้วนี่เดี๋ยวประมาณอีกห้าหกเดือนอีกหกเดือนมันก็สิหอมแบบนี้ล่ะ <laughs> สมหญิงสันนี่นะก็มีแต่กินปลาแดกบองฉันก็บ่เคยเฮ็ดคือกันฉันก็บ่เคยเฮ็ดคือกันเด้อ
แม่ก็อยากจะช่วยจัง มืออย่างนี้เลย
เตรียมพร้อม
พร้อมพร้อมบวกเลยแม่ไปเอาไปเก็บกับข้าวเหนียวไป
ไม่ใช่
ขามาหั่น
อะไรนะฮะ
ขา
เครื่องปรุงอ้าว
ขา
ไม่ใช่
ขาใคร
หัวขา
หัวขาโอเค
เออ
หัวค่ะ
แม่ถามหน่อยเครื่องประแดกบองมีอะไรบ้าง
ก็มีใบมะกรูดหัวข่าหัวกระเทียม
หอมแดง
มาหั่นแล้วก็ไปคั่ว
คั่วเสร็จแล้วก็
เอามาโขลกแล้วก็เอาปลาร้าลง
สมหญิงเอาเขียงนั้นมาหั่นดีกว่า
นี่มันปักไปสับ
โอ้แม่
สับ
อีหยังอะ
แม่พูดไม่พออีกแล้วอ่ะ
พูดไม่เพราะอะไร
เอาอีกแล้วฟักอีกแล้ว
ไม่ใช่แม่พูดคำว่าฟักฟักหมายถึงไม่ใช่บ่
แม่ถ้า หยุดพูดไม่ได้ถามฟักหมายถึงว่าอะไร
หมายถึงอะไร
หมายถึงว่าอะไร
ฟักหมายถึงสับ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 
สับสับสับอีสาน
ภาษาอีสานฟัก
ภาษาอีสานอ๋อ
เนี่ยฟัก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 ภาษาไทยก็สับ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 
โอเออ เลย
ละเอียด
อยู่
ต้องให้มันต้องให้ละเอียดเลยไง
หอมมาได้ไหมจะแกะหอม
ได้ค่ะ
เดี๋ยว
I
เดี๋ยว
I
เดี๋ยว
I
เฮ้ย
I love you
สวย
งามก็สมหญิงอ่ะล่ะ
แม่เอาหอมแดงกับฟักปะ
บ่ฟักซอยซอยซอย
ใช่นี่บอล่ะ
แม่ฉันเป็นคนสุภาพมากนะ
โอ้ย แม่แต่ก่อนฉันคิดว่าแม่สุภาพมากแต่ตอนรู้แล้วตอนนี้แม่เป็นคนที่ทะลึ่ง
ยายทา ยายทาเป็นมัคคทายกนะยายทาเป็นคนที่สุภาพมากในในหมู่บ้าน
แม่เป็นมัค
ซอย
นี้
ทายก
ซอยหอมนี่
อืมอย่าว่าว
ปลาสมหญิงพอแล้วเราไปดังไฟ
ไปดันไฟอีก
อืมอ่ามันต้องคั่วพวกนี้ไงสมหญิง
ต้องคั่วเด้คั่วเครื่องมัน
อ๋อก็ต้องคั่ว
คั่วให้สุกไม่งั้นมัน
คั่วให้สุก
อืม
เสีย
คั่วให้จันได้ปะ
ไว้จัน
ฮะ
คั่วให้จันได้ปะ
อ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าฉันนั้นไม่เข้าใจจริงๆเวลาที่จะใช้คนนะจริงๆหันมาทางนี้ตลอดเลยไม่ให้บอกลูกสาวเลยอ่ะลูกสาวเจ้าอันนั้นน้ำหนักเยอะมากอะเพราะว่าไม่ได้ขยับเลยนะคะ
รักลูกเขยเนาะ
อะไรนะคะ
ก็รักลูกเขยเนาะ
โอ๊ยไม่ต้องหลักเนาะ
โอ้ยสมหญิงนี่นะดังไฟเป็น professional แล้วนี่นะบอกว่าให้เอาเตาแก๊สมาสมหญิงก็บ่อยากเอาเด้ออืมโอ้ยระวังมือสมหญิง
ไม่ต้องสอนฉัน
เดี๋ยวถ้าฉันไม่ห่วงเธอแล้วเธอจะเสียใจเด้
โอ้ยแม่ แม่แม่ลืมถาม
ลืมถามอะไร
มือนี้ หุบปาก แม่มือนี้สมหญิงงามบ่
เอองามหลาย
รักแม่ นี่ค่ะ
เอาอีกเชื่อดู
ก็เฮ็ดไปทั่วที่ไปแล้วบ่มีไผดอกมันห้องแก่ๆจังซี่นะ
มาซอยซอยซอย
อืมเสร็จแล้วไปซอยต่อ
เอาไป ไปไปซอยต่อกำลังโมโหค่ะ
เอ้า มันกระเดืองอ่ะดิ
กระเดืองมันเอียงเลยแม่
เคียงมันกระเดืองกระดึกดักดึกดัก
กระเดืองกระดือเอียง
เห็นบ่น่ะถ้าแม่ไม่จับมันก็กระเดืองเห็นบ่ไหนไหนลองแม่จับดิ
นะ
น่ะ <laughs> ง้ออย่างนี้ก้อย
ใครเคาะประตูข้ามาดู
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อ
ไม่กินข้าว
พ่อซ่อมของไขข้อประตู
อ๋อเหรอ โอ้แม่ใส่ปักมะขามเปียกน้ำบ่
แม่น
เฮ้ยสุดยอดเลย
แม่ตกลงเมนูนี่นะฟักฟักฟักซอยซอยซอยตำตำตำแม่นบ่
แม่นแล้ว
เอลี่
ของฉันเฮ้ยนะ
โอ้ยแม่บดหลังเด้
โคกสิแตก
อืมเอา
เรียนแล้วบ่
สมหญิงอ่ะ
ไปดูเด้
ตะลิ้วบ่
ขัวง่าย
โอ้ย
ขี้โคกมันจะออก
เออ กระทะมันหนักอย่าให้แม่ยกสิ
ลืมลืม
แม่
อย่าชี้นะแม่
แม่ เทวดาเจ้าที่
แอนออก
โอ้ยแม่หนูนี่นะทำยากเลยเนาะแม่ใส่น้ำมันบอ
บอจะคั่วไปเรื่อยๆนะบอ เสียงยังล่ะ
มากินข้าวน้ำดิ
เอ๊ะมันเหียเด้อ
สมหญิงให้ดี
ไม่ได้ใส่มันเหียหัน นั่น
ๆย่าเมืองละขั้นแค้วขั้นแขวได้เลยนี่นะ
โอ้ปวดหลัง
ปวดหลังแล้ว นั่น เฮ็ดท่าใดมันก็ต้อง
ระวังดินขึ้นเด้อ
เนี่ยก็แม่
ตีนแล้วมันจะดินขึ้นเด้อ
อืม
เฮ็ดเอียงก็แม่ก็ว่าวฉันตลอดเลยนะคะที่ลูกสาวเจ้าเฮ็ดเอียงก็ปั๊ดบ่บ่ต้องว่าวไอ้ ขาด บ่ต้องว่าวให้สะดอก โอ้ยแม่นี่ก็บ่แห่งสติคอยกับบทแขกเด้
พอแล้วล่ะ โคโคอีกทีนึง
เออโคกด้วย
เฮ็ดอย่างตอมอีแม่
อ่า
โคโคโคตำตำตำ
โคโคโคตำตำตำอีกแล้ว เมนูนี้นะมี ฝักฝักฝักใส่ใส่ใส่โคโคโคตำตำตำโคโคโค
คนสวยต้องทำดีๆเด้อ
อืมทำให้อร่อยเด้ ว่าจะมากมาเลยอื่นบอก
เอาปลาล่า
ปลาร้าสับใส่ลงไป
โอ้หอมนะ
โอ้ขึ้นเหนียวแท้วะ แม่เมนูเนี่ยรอให้สมหญิงกลับกรุงเทพก่อนได้ปะ เหนียวมากเลย
อ้าวพอแล้วเอาพริกใส่มันจะได้ไม่เหนียวมาก
ใส่เผ็ดใส่หลายบ่
ต้องเอาเผ็ดมาก
มาปะ
ชอบเผ็ดไหมล่ะอืมเอาตามก่อนแล้วชิมดู
น้ำตาลพอปะ
พอ เอาช้อนที่ตัวงอ นะ
นั่น
นั่น
เล่นอีกแล้ว
เดี๋ยว ขนแขนก็ลงด้วย
<laughs> สมหญิงอยากเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดโลดเจ้าของกินน่ะล่ะ
ลงครับ
สมหญิงก็เฮ็ดดีๆแน่จับดีๆเธอจะหมุนครกทำไม
เออก็หมุนโคกันแหละ
อะไรนะ ก็มูลของเน็ตแหละเห็นปะ
เออหมุนตามหมุน
ไหนเนาะ ไหนเนาะ ไหนเนาะ
หมุนก็ต้องหมุนให้มันเป็นจังหวะสมหญิงอะ
มันไม่จำบ้าอยู่แล้วฉันรู้ว่าจำบ้าไปดูตรงไหนนะแม่เนาะ
ลูกเคยเจ้านี่เนาะโอ้ยอย่าท่าเอ้ย
มึงจะกัดอีหยัง
อ่ะเข้ากัน
เข้ากันเนาะ
เอาชิมเบิ้งชิมชิมชิมดู
โอ้ยเผ็ดได้แล้วเนาะ สำหรับแม่ได้แล้วเผ็ด
แซ่บปะ
อืม
แซ่บปะ
พอไหมชูรสอ่ะ เผ็ด
หืม
ก็เผ็ดเถอะวะ เออ
เออแดงมาแล้วสมหญิงฝ่าเห็ด
แม่
มันกัดคำ
ลูกสาวสมหญิง
เอาให้มันหมด
อืม
อืม
ดูสิ
อุ้ย
ไปแดกปอคนเราสนะทุกค
สุดยอดฝีมือ
น เพื่อเพื่อคนที่อยากจะชิม F มาเลยจ้า โอ้โหมันก็เป็นที่แสบเนาะจริงๆ
ฝีมือสมหญิงเลยได้นี่กำกับโดยยายทา
ฝีมือสมย นี่ไง้
อุ ย หื
อื
มพอดีบ่แซ่บหลาย
ม
<laughs>
มันก็แซ่บเนาะอือความเข้มความหวานเครื่อง
อืม โอ้ย ความเปรี้ยว
อือหือ
หอม
หอมค่ะหอมสุดแนวโอ้โห
อุ้ยบ่
กินแน่น้อยจะได้อยู่นานๆอือ
อื ม เออ ก็เลยต้องกินน้อยๆอุ้ย แซ่บคัก อืม
เฮ้ยมันก็แซ่บเนาะ
คนอีหยังมามักกินปลาแดก อืม พูนะยายทาบอกให้จ้ำจ้ำแล้วบ่ดให้คุย
อืม อย่าทำไม่อยู่อย่าทำไม่อยู่ดู
<laughs>
อืม้
อุ ยแซ่บ กระปุกนี้นะ เอาไปกินที่กรุงเทพ <laughs> เวลาไปกรุงเทพพกไปด้วยเลยนะสมหญิงอะ เปิ้นนะให้จ้ะให้จ้ะให้จ้ะจ้ะจ้ะเฮ้ย
อืม ไอ้แม่ไอ้แม่มันก็แซ่บแท้
ของเฮ็ดยากมาแซ่บอย่างนี้ล่ะ
เออ ของทำยากเห็นไหมล่ะขั้นตอนนั่น
อีหลีเอาปะ
ปวดแขนเลยแมันบอ
น่ะเอามึงก่อน
อืม
แซ่บปะ
จะพอดีเลย กินบางอย่างนี่คือว่ามันจางแล้วมันพอดีเลย
เอาปะอืมไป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 
อืม ไปไป ไปไปไป